คนที่อายุ หกสิบ ขึ้นไปจะมีปัญหาเรื่องของ immune drop ภูมิต้านทานต่ำก็คือจะป่วยง่ายอะ zinc ต่ำสังกะสีต่ำเพราะฉะนั้นในวัย หกสิบ up สิ่งที่จะต้องเสริมนะอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ เออวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของสารอาหารนะว่าคนที่อายุ หกสิบ up ควรที่จะทานอาหารแบบไหนเนาะเราต้องดูอะไรบ้างนะอย่างแรกก็คือในเรื่องของโครงสร้างร่างกายนะมีตั้งแต่ในเรื่องของแกนกลางกระดูกแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อมันเป็นโครงสร้างหลักที่จะแบบพยุงร่างกายทำกิจกรรมต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คนอายุมากขึ้นสิ่งที่เจอถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยแน่นอนกระดูกจะบางเร็วกว่าผู้ชายมากเพราะว่าผลของเอสโตรเจนที่หมดไปจากวัยหมดประจำเดือนพอไข่มันหมดแล้วอ่ะไม่สร้างตัวฮอร์โมนแล้วอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะทำให้กระดูกมันบางเร็วมากขึ้นจากปกติอ่ะสองก็คือในเรื่องของพวกการสื่อสารการทำงานประสานกันเรื่องของระบบประสาทสามก็คือในเรื่องของการนำออกซิเจนไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งพวกนี้มันจะต้องอาศัยสารอาหารที่เราจะต้องโฟกัสที่จะต้องเน้นว่าเธอควรจะเพิ่มการกินอะไรบ้างอ่ะเพราะฉะนั้นมาลงรายละเอียดกันเลยนะอันแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างหลักของกระดูกกล้ามเนื้อคือโปรตีนในคนอายุ หกสิบ เนี่ยจะกินไม่เหมือนกับคนอายุ สี่สิบ นะสิ่งที่ต่างก็คือว่าในคนที่วัย หกสิบ อัพจะต้องกินโปรตีนมากขึ้นกว่าวัยอื่นๆเพราะว่าร่างกายมันจะต้องเอาไปซ่อมแซมมากพอ หกสิบ อัพจะต้องกินโปรตีน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันปริมาณที่มันมากขึ้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแค่กินมากขึ้นอย่างเดียวเราต้องเลือกคุณภาพของโปรตีนด้วยจ้ะนั่นก็คือว่าตัวโปรตีนที่กินเข้าไปควรที่จะมีเขาเรียก bioavailability นะคือค่าการดูดซึมแล้วที่ร่างกายจะเอาไปใช้ได้นะคะมันจะต้องสูงด้วยเพราะฉะนั้นอย่างคนสูงอายุคนป่วยที่ต้องการแบบโปรตีนดูดซึมเข้าไปใช้แล้วก็ปริมาณมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็จะให้เป็นสารเสริมอาหารไปเลยในรูปแบบของโปรตีน shake whey protein นะคะหรือพวก plant-based protein ก็ได้อันนี้ก็คือโปรตีนที่เอามาพร้อมดูดซึมอ่ะเพื่อที่จะได้เอาไปใช้เสริมสร้างมวลกระดูกละหนึ่ง สองก็คือสร้างกล้ามเนื้อมันจะมีสองเรื่องที่สำคัญต่อในเรื่องของโครงสร้างหลักของร่างกายนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยต้องออกกำลังกายคู่กันไปด้วยนะการกินโปรตีนอย่างเดียวกล้ามเนื้อไม่ได้ขึ้นเองนะคะทีนี้อันที่สองนะเอ่อ nutrition สำหรับคนวัยหกสิบ up ที่จะต้องได้อย่างเพียงพอคือแคลเซียมและวิตามินดีมีผลต่อในเรื่องของโครงสร้างหลักของร่างกายเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของกระดูกคือ มันจะทำให้มวลกระดูกหนาแน่น วิตามินดีเนี่ยโดยทั่วไปมักจะขาดกันอยู่แล้วอะแต่ว่าพอผู้สูงอายุขาดหนักเข้าไปอีก เพราะว่า หนึ่ง อาจจะด้วยแบบไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยออกแดด สอง ก็คือฟังก์ชันการทำงานของตับกับไตมันลดลง เพราะฉะนั้นในคนที่อายุ หกสิบ นะคะ ถ้าไปตรวจร่างกายก็เจาะวิตามินดีดูด้วยนะ ควรที่จะเกิน สี่สิบ นาโนกรัม per ml ค่ะ ถึงจะดีนะคะ มันถึงจะช่วยในเรื่องของการรักษาระดับความหนาแน่นของมวลกระดูกได้ ส่วนในเรื่องของแคลเซียมเนี่ย มันก็จะมีผลในเรื่องของกระดูกอยู่แล้วแหละ แต่ว่าตัวแคลเซียมที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเป็นตัวที่แบบทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อเนาะ มีการขยับอะจะใช้ตัวแคลเซียมนะคะ หรือการเต้นของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการนำส่งอะนะว่านะคะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงของการยืดหดของกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือระดับแคลเซียมที่มันลดต่ำลงไปอ่ะมันก็จะมีผลต่อในเรื่องของการทำงานของทั้งกล้ามเนื้อ แล้วก็มีผลต่อในเรื่องของกระดูกที่มันจะบางลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นในวัย หกสิบ จะต้องเช็คแล้วก็ต้องเสริมนะคะ ในส่วนของวิตามิน ดี สาม กับแคลเซียมด้วยนะจ๊ะอ่ะมาข้อ สาม เลยจ้ะคนที่อายุ หกสิบ ขึ้นไปจะมีปัญหาเรื่องของ immune drop ภูมิต้านทานต่ำ ก็คือจะป่วยง่ายอ่ะ zinc ต่ำ สังกะสีต่ำ เพราะฉะนั้นในวัย หกสิบ up สิ่งที่จะต้องเสริมนะอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเสริมในเรื่องของสังกะสีนะคะ ซึ่งสังกะสีในอาหารปกติทั่วๆไปนะคะ เราก็กินได้จากไหนพวกหอยนางรมหรือทานพวกเนื้อสัตว์ หรือไม่อย่างนั้นก็คือเป็น supplement ไปเลยค่ะง่ายนะคะเวลา ห้าสิบ มิลลิกรัมของ zinc หรือสังกะสีนะกินทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อที่จะเสริมในเรื่องของภูมิต้านทาน ตัวต่อมานะคะที่สำคัญเลยนะคะก็คือการนำส่งออกซิเจน ในวัย หกสิบ ขึ้นไปหลายคนเริ่มซีดดูตัวผิวเยื่อบุตาข้างในนะก็คือแบบกดลง ดูว่าซีดไหมถ้าให้แม่นก็คือไปเจาะเลือด หรือใครที่มีอาการเหนื่อยง่ายเพลียง่าย แล้วก็ไปตรวจเลือดดูก็เจาะ ซี บี ซี เขาเรียกว่าเจาะ complete blood count วัดเรื่องของความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ ส่วนใหญ่จะซีดเพราะอะไรขาดธาตุเหล็ก ในคนที่แบบอายุ หกสิบ ขึ้นไปก็จำเป็นที่จะเสริมธาตุเหล็ก แต่ว่าการเสริมธาตุเหล็กมันเสริมแค่แบบสั้นๆนะ เราต้องไปเช็คก่อนนะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเอะอะแล้วก็ไปเสริมธาตุเหล็กไม่ใช่นะคะธาตุเหล็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าได้เยอะเกินไป มันเป็นสารอนุมูลอิสระ แปลว่ามันก็จะทำให้ร่างกายเราแก่ไว หรือไม่อย่างนั้นวิธีการเสริมเหล็กที่ง่ายแล้วก็คือขัดเลือดกินเลือดอะค่ะในอาหารนะอาจจะต้องมีต้มเลือดหมูเข้ามาบ้างนะจ๊ะสองสามวันอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะดีนะ เพราะมันจะช่วยเรื่องของ blood health อ่าแล้วสุดท้ายพอวัย หกสิบ ขึ้นไปใช่ไหม สิ่งที่จะเจออันก็คือว่าการนำแบบส่งกระแสประสาท มันก็จะแบบน้อยลง บางคนแบบมีอาการชาปลายมือปลายเท้า มันก็จะเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่แค่ระบบประสาทส่วนปลายอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกาย ก็จะลดลงจากการขาดวิตามิน บี B รวม B complex ไปเลยนะคะ คือการขาดวิตามิน B เพราะว่าการเก็บวิตามิน B เนี่ยปกติมันเก็บที่ตับอายุมากขึ้นเนี่ยฟังก์ชันการทำงานของตับมันลดลง โอเค พวกเรา see you นะจ๊ะ บ๊ายบาย